ท้องทุ่งนาเขียวขจี แหล่งปลูกข้าวชั้นดี นาดินขาวทุ่งพรุ ชุมชนบ้านคลอง เดิมอพยพหนีโรคระบาดจากบ้านเขาดิน และแยกกันเป็น3หมู่เหล่า หมู่แรกตั้งหลักแหล่งอยู่ที่บ้านมหาโพธิ์ หมู่ที่2ตั้งหมู่บ้านกระดานเลื่อน ส่วนหมู่ที่3อพยพมาถึงลำคลองแห่งหนึ่ง เห็นว่าเป็นทำเลที่เหมาะสมกับการตั้งถิ่นฐาน จึงพร้อมใจกันตั้งหลักแหล่งอยู่สองฝั่งคลอง ทำให้หมู่บ้านมีสภาพเป็นคลองที่ผ่านกลางหมู่บ้าน จึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านคลอง ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ราว 122 ครัวเรือน เป็นชาย 124 คน หญิง 117 คน รวมทั้งสิ้น 241 คน โดยมีนางอรุโณทัยแจ้งเนตร เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ที่ชุมชนบ้านคลองแห่งนี้มีประเพณีที่สำคัญของหมู่บ้าน อย่างงานประเพณีทอดกฐิน ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงวันออกพรรษาของทุกปี และถือได้ว่าเป็นงานบุญใหญ่ของคนในชุมชน ที่จะร่วมมือร่วมใจกันจัดงาน การตกแต่งองค์กฐิน การจัดขบวนแห่องค์กฐิน รอบบริเวณโบสถ์กลางน้ำ โดยมีการละเล่นกลองยาวนำขบวนแห่ สร้างความสนุกสนานให้กับคนในชุมชน นอกจากประเพณีทอดกฐินแล้ว ยังมีประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เนื่องในวันสงกรานต์ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 14 เมษายนของทุกปี เพื่อให้ลูกหลานได้รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน อาชีพของคนส่วนใหญ่ในชุมชนบ้านคลองนั้น ประกอบอาชีพทำนาเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจึงมีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวบ้านคลอง เพื่อรับซื้อข้าวและผลิตข้าวสารเพื่อจำหน่าย อีกทั้งยังมีกลุ่มการทำพริกแกง กลุ่มการผลิตข้าวกล้องพองอก ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย สินค้าและผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชุมชนได้แก่ ข้าวหอมมะลิทุ่งพุ ข้าวกล้องเพาะงอก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไข่เค็มดินสอพอง และพริกแกงบ้านคลอง ที่สามารถเลือกซื้อเลือกหาเป็นของฝากติดไม้ติดมือ ชุมชนบ้านคลอง มีแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวบ้านคลอง โดยนายไพโรจน์ใจหาญ เป็นปราชญ์ด้านการผลิตข้าวสาร ข้าวกล้อง การปลูกมะนาวในวงบ่อ และการตอนกิ่งมะนาว จนได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ อินทรีย์วิถีลพบุรี ประเภทสินค้าเกษตร และอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ คือกลุ่มสตรีบ้านคลอง โดยนางจำนงอาจขำ เป็นปราชญ์ด้านการผลิตข้าวกล้องเพาะงอก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และการทำไข่เค็มดินสอพอง ซึ่งแหล่งเรียนรู้ในชุมชนแห่งนี้สามารถให้ผู้ที่สนใจเข้าศึกษาเรียนรู้ได้ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชุมชน อ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่วังแขม โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่วังแขม จัดสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูกช่วงฤดูฝนและฤดูแล้ง โดยนายนิยมวรปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี ในขณะนั้น ได้มีหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อช่วยเหลือพัฒนาแหล่งน้ำ โดยนำโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่วังแขม ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี เข้าเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2519 แล้วเสร็จเมื่อปี 2520 มีพื้นที่จำนวน 1,990 ไร่ ปัจจุบันนอกจากจะเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคแล้ว ยังเป็นสถานที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชน ชมความงามของพระอาทิตย์ยามเย็น หรือปั่นจักรยานออกกำลังกาย ก็เป็นเส้นทางที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งค่ะ